สวัสดีครับก็เมื่อ สักครู่นะครับก็ทางสำนักงานกพนะครับก็ได้กำหนดนะครับวันสอบนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกมาแล้วนะครับก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะพอทราบข่าวกันบ้างแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีหลายคนที่ยังไม่ทราบข่าวก็ถือว่ามาอัปเดตข่าวกันเนาะในคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ สำนักงานกพนะครับประกาศนะครับกำหนดวันสอบนะครับสองรอบนะครับก็ครั้งแรกนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็ครั้งที่สองในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะประกาศกำหนดวันนะฮะเวลาสถานที่และก็ระเบียบสอบนะครับอีกครั้งนะครับภายใน วันอาทิตย์ภายในนะครับวันที่ ยี่สิบ นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทางช่องทางเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่โยก็จะอัปเดตนะครับให้อีกครั้งหนึ่งนะครับตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับทาง YouTube นะครับหรือว่าทาง Line อะไรก็ตามนะครับทางหน้าเว็บไซต์นะครับก็จะอัปเดตให้ด้วยนะครับทั้งนี้โดยที่มีสองเงื่อนไขนะครับก็คือทั้งนี้นะครับกำหนดการสอบเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงอีกครั้งก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดเนาะก็อย่างที่เรารู้ๆหรือว่าอย่างที่เราทราบกันแล้วก็ ช่วงเร็วๆนี้นะครับในช่วงของพฤศจิกายนนะครับก็เป็นช่วงที่เฝ้าระวังอยู่เหมือนกันเพราะว่าประเทศไทยจะเปิดประเทศแล้วเนาะแล้วก็จะต้องดูแนวโน้มในตรงนี้ด้วยนะครับสถานการณ์โควิดต่างๆและอีกข้อนึงนะครับที่เขาเขียนชิดกันก็คือข้อกำหนดทางราชการนะครับไอ้คำว่าข้อกำหนดทางราชการเนี่ยมันก็หมายความว่าบางที่ในการจัดสอบมันจะต้องใช้พื้นที่ในการสอบยิ่งเป็นการสอบสนามใหญ่ๆแบบกพซึ่งจะมีทั้งส่วนกลางกรุงเทพนะครับแล้วก็ตามจังหวัดตามหัวเมืองต่างๆนะครับภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะครับต่างๆนะก็จะมีต้องมีการขออนุญาตในการใช้พื้นที่ในการสอบนะทางกพก็เลย กำหนดเขียนไว้นะครับว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดแล้วก็ขึ้นอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การข้อกำหนดของทางราชการนะครับทีนี้เรามาดูกันนะติต่างเลยนะครับเราเรากัน ดูเลยติต่างว่าเราจะสอบกันช่วงของ มกรานะครับและกุมภาในปีหน้านะครับแล้วก็เรายังไม่รู้นะว่าเราต้องสอบรอบไหนแต่ลองนับเดือนไปนะครับก็พฤศจิ ธันวามกรานะครับซึ่งก็เท่ากับว่าเราจะมีเวลาเตรียมตัวสามถึงสี่เดือนนะครับ สามถึงสี่ เดือนนะครับก็ตามช่องทางนี้นะครับน้องๆคนไหนนะครับที่จะติดตามนะครับก็ตอนนี้พี่โยก็จะมีช่องทางที่ช่วยให้กับน้องๆได้สามารถ สอบนะครับในปีนี้ได้นะครับ ข้อแรกนะครับก็คือติดตามนะครับทาง Line กันอยู่แล้วเนาะที่เราติดตามทาง Line แล้วก็ทางเว็บไซต์เพื่อโหลดข้อสอบ สอบข้อสอบเสมือนจริงนะครับ iTest นะครับก็คือจะมีทั้งภาคกกพ ทุกระดับสอบเลยนะครับปวช ปวส นะครับปตรีปโทนะครับรวมถึงสนามภาคกอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นครูผู้ช่วยกทมนะครับหรือสอบราชการต่างๆก็น้องๆคนไหนนะครับที่ติดตามแล้วนะจะกลับมาให้ดาวน์โหลดนะครับชุดเก่าอีกครั้งนะครับตอนนี้ปล่อยดาวน์โหลดชุดที่หนึ่งอยู่นะครับเราเดี๋ยวมีโครงการที่จะปล่อยกลับไปทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์เหมือนเดิมที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆคนไหนที่ <coughs> ขาดตกชุดไหน นะครับเตรียมโหลดนะครับแล้วก็คนไหนที่โหลดครบแล้วรอโหลดชุดต่อไปนะครับแล้วก็ เพื่อนๆคนไหนหรือว่าพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้สอบเอ่อที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็ส่งแคปนะครับลิงก์นี้แล้วก็ส่งให้กับเพื่อนได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่พี่โยเพิ่งเปิดช่องทางใหม่เลยหลังจากที่สัญญากับน้องไว้นานแล้วก็คือช่อง YouTube นะครับซึ่งในคลิปนี้แหละเราอยู่กันใน YouTube นะครับเดี๋ยวพี่โยจะทยอยลงนะครับ ทุกวันนะครับช่วงถ้าไม่ติดขัดอะไรนะครับจะลงทุกวันช่วงประมาณสองทุ่มก็จะมีคลิปอัปเดตให้ให้น้องๆนะครับที่ติดตามนะครับกดนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเนาะนะครับทุกครั้งที่พี่โยลงคลิปมันจะเด้งขึ้นมาแล้วเราจะได้เก็บทบทวนแล้วก็คลิปใน YouTube เนี่ยก็จะมีลักษณะที่ความคมชัดความยาวนะครับในการในการให้ข้อมูลกับน้องๆด้วยนะครับส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับถ้าพี่โยมีอะไรอัปเดตนะครับก็จะมาอัปเดตให้กับเรานะครับก็ขอให้พวกเรานะครับก็อันดับแรกเลยก็คือเตรียมตัวกันได้นะครับอันดับสองเลยนะครับก็คือดูแลรักษาสุขภาพกันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเอออย่าประมาทนะครับเรื่องโควิดเพราะว่าเอ่อเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทางบ้านพี่โยที่อยู่ที่ลพบุรีนะครับ ทางญาติๆเวลาอยู่ต่างจังหวัดญาติๆเขาก็จะอยู่ติดติดกันเนาะ ติดโควิดไปหกคนนะครับแล้วก็เสียไปหนึ่งท่านนะครับจะเป็นคุณย่าแล้วก็จะมีคุณอาที่ยังต่อท่อ ท่อหายใจอยู่นะครับ ไอ ซี ยู อยู่แล้วก็อีก สามสี่ คนเนี่ยก็ก็กำลังจะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับก็เป็นคลัสเตอร์ใหม่ของทางลพบุรีเพียงแต่ว่าพอมันเป็นสถานการณ์นี้หลายคนก็อาจจะกาดตกกันอันนี้ก็ฝากเตือนไว้ด้วยยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ใครนะครับที่ชอบคลิปนะครับติวนะครับหรือว่าคลิปการให้ความรู้ที่มีสาระดีๆยังไงก็นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่โยเนาะแล้วก็ทางทีมงานคุณครูทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมาลงข้อมูลให้ฝากนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับรับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดๆไปครับสำหรับวันนี้นะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับถ้ามาเจอกับพี่โยในช่วงเช้าก็ Good morning นะครับสวัสดีตอนเช้าสำหรับในวันนี้เดี๋ยวพี่โยขออนุญาตตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ